บทกรวดน้ำแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล ซึ่งถือว่าเป็นบทกรวดน้ำที่มีอานิสงส์มากที่สุดและผลบุญมากที่สุด แต่เนื่องด้วยเป็นบทที่ยาวและยากแก่การท่องจำ จึงใคร่ขอเชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายหลังทำบุญเสร็จทุกครั้งมาร่วมรับฟังอธิษฐานจิตแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปพร้อมๆกันเป็นประจำด้วยจิตที่เป็นกุศลคิดดีทำดีจิตที่เป็นใหญ่เป็นประธานของธรรมทั้งปวงตามแต่วาระอันสมควรแก่เวลาเทอญ อิมินาบุญญกัมเมนะ ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมและพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จนถึงองค์ปัจจุบันเป็นที่สุดเป็นประธานสัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโรคาวินาศสันตุ ด้วยเดชะผลบุญที่ข้าพเจ้าได้พึงกระทำในขณะนี้ทั้งในอดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันด้วยกายวาจาอีกทั้งน้ำใจเลื่อมใสศรัทธาอันประกอบด้วยการให้ทานรักษาศีลสวดมนต์การแสดงธรรมฟังธรรมะและการแผ่กุศลเจริญธรรมสมาธิภาวนาแผ่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพร้อมทั้งผลบุญกุศลในอดีตชาติปัจจุบันชาติและในขณะนี้จงเป็นบุญบารมีบุญญานุภาพเป็นพลังอำนาจบันดาลตัวข้าพเจ้าบิดามารดาวงศาคณาญาติบรรพบุรุษจงมีแต่ความสุขกายสบายใจสุขภาพพลานามัยแข็งแรงมีความเจริญในทางธรรมมีแต่บริวารที่ดีมีเมตตาจิตต่อกันมีดวงตาเห็นธรรมรู้แจ้งในสัจธรรมอันเป็นหนทางแก่การพ้นทุกข์ตัดภพตัดชาติให้ได้เกิดในพระพุทธศาสนามีปัญญาศรัทธาวิริยะบารมีมีอาการครบ32เกิดเป็นมนุษย์ขอให้ถึงพร้อมด้วยทิพยสมบัติอริยสมบัติโภคทรัพย์สมบัตินิพพานสมบัติหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารขอวิมุตติหลุดพ้นขอให้เข้าถึงพร้อมด้วยทิพยสมบัติอริยสมบัติโภคทรัพย์สมบัตินิพพานสมบัติที่อุดมสมบูรณ์ขอวิมุตติหลุดพ้นให้เข้าถึงศีลทานภาวนาสมาธิปัญญาคือมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันนี้หรือในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเทิน ขอให้ความปรารถนาพุทธภูมิจงสำเร็จด้วยการบำเพ็ญบุญนี้ ตัวข้าพเจ้าขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมต้น จนถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตกาลทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า หมู่สงฆ์สาวก พระอรหันต์เจ้าทั้งหลายที่สำเร็จแล้วมีมากกว่าเม็ดทรายในท้องมหาสมุทร พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ตั้งแต่อดีตกาล พุทธกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล เพื่อขอขมากรรมที่ตัวข้าพเจ้าและทุกๆคนได้เคยล่วงเกินด้วยกายกรรม3 วจีกรรม4 มโนกรรม5 ในทุกภพทุกชั้น ทุกภูมิที่เคยเวียนว่ายตายเกิดมาจนถึงชาติปัจจุบันนี้ ได้โปรดยกโทษและอโหสิกรรมให้ด้วย ขอให้ทุกๆพระองค์แผ่เมตตาบารมีนำทางให้ประสบความสำเร็จตามที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกประการ ทั้งทางโลกและทางธรรม ข้าพเจ้าขออุทิศผลบุญกุศลให้แก่พระคุณบิดามารดา บรรพบุรุษวงศาคณาญาติ สี่ตระกูลเจ็ดชั่วโคตร ผู้มีพระคุณทั้งหลาย บริวารมิตรสหาย คุณครูอุปัชฌาย์ อาจารย์ผู้มีพระคุณ ผู้มีอุปการะคุณสูงสุด ทั้งทางโลกและทางธรรม ทางจิตวิญญาณ เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รอบครอบจักรวาลในเมืองมนุษย์ รอบครอบจักรวาลในเมืองเทวโลก รอบครอบจักรวาลในเมืองพรหมโลก เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมเจ้าที่ คู่เวรคู่กรรม เจ้าบุญนายคุณ โรคกรรมโรคเวรที่ติดตามธาตุทั้งสี่ ขันธ์ทั้งห้า อาการ 32 อวัยวะทุกๆส่วนที่เป็นสังขารนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาที่รักษาตัวข้าพเจ้า และที่อยู่อาศัยของข้าพเจ้า ตลอดจนถึงผู้ที่เคยมีบุญบารมีผูกพันกับข้าพเจ้าในอดีตชาติ จนถึงชาติปัจจุบัน พระภูมิเจ้าที่ เจ้าป่าเจ้าถ้ำ เจ้าเขาเจ้าหนอง เจ้าคลองห้วยบึง เจ้ากรุงเจ้าเมืองพาลี พระแม่นางธรณี พระแม่นางคงคา พระเกลิง พระพาย พระพิรุณ พระแม่โพสพ แม่ซื้อพันจิต ทั้งท้าวสกเทวราช ท้าวมหาพรหมธาดา หมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาล ปู่พรหมโลก ปู่มนุษย์โลก ปู่ยมโลก ปู่เทพสุวรรณ พระพิฆเนศวร พระศิวะ พระนารายณ์ ปู่ท้าวมหาพรหมธาดา ปู่ท้าวพกาพรหม ท้าวมหาพรหมชินะปัญจะ ปู่ท้าวสหัสบดีพรหม ท้าวมหาพรหมทุกๆพระองค์ เทพพรหมเทวดาที่รำลึกได้ก็ดี รำลึกไม่ได้ก็ดี รุกขเทวดา อารักษ์เทวดา ภูมิเทวดา เหล่าเทวดาเทพทั้งหลาย ทั่วรอบครอบสากลพิภพ เทวดาประจำวันเกิด วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ พระเกศ พระราหู พระอินทร์ พระพรหม พระกาฬ พระเสื้อเมือง พระหลักเมือง พระทรงเมือง บุรพามหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ ตั้งแต่ต้นสมัยเมืองสยาม จนถึงราชการปัจจุบัน และเชื้อพระวงศ์ทุกๆพระองค์ องค์พระสยามเทวาธิราช พระยายมราช ยมทูต ยมโลก ยมบาล นายนิริยบาล ทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สิริพุทธอมาตย์ ชั้นจาตุมหาราชิกาเบื้องบน จนถึงที่สุดพรหมา เบื้องต่ำ ตั้งแต่อเวจีมหานรกขึ้นมา จนถึงมนุษย์โลก พรหมโลก เทวโลก ยมโลก โดยรอบสุดขอบจักรวาล อนันตจักรวาล หมู่ฤาษีทั้ง108 มีหมู่ฤาษีตาไฟ หมู่ฤาษีนารอด หมู่ฤาษีกโศกเป็นต้น พญานาค นาคา ยมยักษ์ ผีบ้านผีเรือน ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มองเห็นและมองไม่เห็นก็ดี อันมีสัตว์เลื้อยคลานปราศจากเท้า สัตว์สองเท้า สัตว์สี่เท้า สัตว์มากเท้า บนบกและในน้ำ ในอากาศ วิญญาณทั้งหลายที่ล่องลอยไปมา ไม่มีที่จุดหมาย มีรูปวิญญาณ อรูปวิญญาณ ที่สถิตอยู่ณที่นี้ก็ดี ตามถนนหนทางก็ดี ข้าพเจ้าอาศัยอยู่ก็ดี เหล่าพญามารทั้งหลาย อบายภูมิทั้งสี่ คือนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน สัมภเวสี โอปาติกะ จงมาร่วมเสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าทำไว้ด้วยกันทุกท่านเทอญ ขอสัตว์ทั้งหลายที่ได้ทราบหรือไม่ทราบก็ดี ถึงผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ด้วยกันทุกท่าน ขอสัตว์ทั้งหลายโปรดไปบอกให้ทราบด้วย จงมีส่วนในผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ในอดีตจนถึงขณะนี้ พร้อมอุทิศบุญกุศล แผ่ให้ทุกๆท่าน ท่านทั้งหลายที่มีความทุกข์ขอให้พ้นทุกข์ ท่านทั้งหลายที่มีความสุข ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญบารมีที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ไปนี้ จงเป็นอุปนิสัย ปัจจัยให้ส่งถึงพระนิพพานในปัจจุบันและอนาคตกาล ทุกภพทุกชาติ ทุกชั้น ทุกภูมิ ทั้งในอดีตชาติปางก่อนและในชาติปัจจุบัน ตัวข้าพเจ้าเคยล่วงเกินก็ดี ไม่เคยล่วงเกินก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี รู้เท่าถึงการก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ขอให้ทุกๆท่านมารับส่วนบุญกุศลนี้ เพื่ออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย หมดหนี้หมดเวรต่อกันและกัน ไปอยู่ภพภูมิที่สูงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด พุทธังอนันตังธัมมังจักวารัง สังฆังนิพพานปัจจะโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโย ขอผลบุญนี้จงสำเร็จแด่คุณบิดาและมารดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย และบรรพบุรุษสี่ตระกูลเจ็ดชั่วโคตรด้วยเทอญ